รายการนี้ได้รับการสนับสนุนค่าใช้จ่ายจากเพื่อนและพันธมิตรของพันธกิจจอยซ์ ไมเออร์
ฉันรู้ว่าเรื่องนี้ฉันต้องการความช่วยเหลือจากพระเจ้าแน่ พระองค์ทรงเป็นผู้เดียวที่ทำให้คุณเชื่อว่าสิ่งที่ฉันจะพูดนี้เป็นเรื่องจริง แต่ฉันอยากจะบอกกับคุณว่าทั้งตัวฉันพร้อมกับผู้คนอีกหลายคนที่อยู่ในที่นี่คืนนี้ ที่ชีวิตของเขาเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าพระวจนะของพระเจ้ามีฤทธิเดชรักษาจิตใจของคุณได้ และสามารถเปลี่ยนคุณให้เป็นคนใหม่โดยสิ้นเชิง คุณจะไม่ตกเป็นเหยื่อของอะไรอีกต่อไป ฮาเลลูยา ไหนลองดูซิว่าเรามีอะไรในนี้บ้าง โอ้ ความรักของพระเจ้ามันจะช่วยอะไรฉันได้บ้างเนี่ย เพื่อรักษาความรู้สึกผิดและอับอาย ทานยาให้บ่อยที่สุดเท่าที่จะทำได้จนกว่าอาการเหล่านั้นหายไปจนหมด ถ้าคุณมีอาการกำเริบ ให้ซื้อยาเพิ่มและทานต่อไปอีก ฟรี สามารถเติมได้ไม่อั้น โอ้คุณหมอพระเยซูฮาเลลูยา โอ้ ความถ่อมใจเต็มขวดเลย ดื่มเพื่อแก้อาการหยิ่งยโสและโอหัง ดื่มเพื่อแก้พิษของอาการชอบวิพากษ์วิจารณ์ชอบตัดสิน เติมได้ไม่อั้น ทานจนกว่าอาการทั้งหมดจะหายดี เมื่อไม่นานนี้ฉันเองต้องการสักขวดเหมือนกันไม่รู้คุณต้องการไหม แต่ฉันดื่มสิ่งนี้เป็นประจำทุกวันมานานถึง38ปีทั้งที่ฉันศึกษาพระวจนะแล้วแต่ก็ยังต้องการอยู่ จะว่าไปแล้วความจริงก็คือฉันว่าฉันต้องการทั้งหมดนี่เลยสำหรับชีวิตประจำวัน ว้าว ความเอื้ออาทรมันจะช่วยอะไรฉันบ้างเนี่ย โอ้แก้อาการเห็นแก่ตัว ว้าว ทานไปเรื่อยๆจนกว่าอาการจะหาย คุณรู้ไหม ฉันเคยเป็นคนที่เห็นแก่ตัวที่สุด เอาตัวเองเป็นศูนย์กลางด้วย ทั้งที่ฉันบังเกิดใหม่แล้ว รับบัพติศมาด้วยพระวิญญาณและทำงานพันธกิจด้วย แต่ฉันก็ยังเป็นคนเห็นแก่ตัว และเอาตัวเองเป็นศูนย์กลาง เมื่อก่อนฉันไม่มีความสุขเลย แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าทำไม ฉันคิดว่ามันเป็นความผิดของเดฟ ฉันเคยคิดว่าถ้าพันธกิจเติบโตกว่านี้ ฉันคงจะมีความสุข คิดว่าถ้าฉันไม่ปวดหลัง ฉันคงจะมีความสุข คิดว่าถ้ามีเงินมากกว่านี้ ฉันคงจะมีความสุข ถ้าลูกๆของฉันเป็นเด็กดีกว่านี้ ฉันคงมีความสุข นึกออกไหม หนึ่งในเรื่องที่ฉันเคยอธิษฐานหนักมาก ฉันบอกกับพระเจ้าว่า พระเจ้า ลูกไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นกับลูก พระเจ้าลูกไปโบสถ์ทุกอาทิตย์ ลูกเป็นปฏิคม ลูกไม่รู้เลยว่าทำไมลูกถึงไม่มีความสุขเลย ซึ่งฉันบอกได้เลยว่า คุณจะพูดยังไงก็ได้ว่าพระเจ้าตรัสหรือไม่ตรัสบางอย่างกับคุณ หลายคนสติแตกเวลาได้ยินคุณบอกว่าพระเจ้าตรัสแต่พระเจ้าตรัสกับฉัน ว่าที่เจ้าไม่มีความสุขเพราะว่าเจ้าเห็นแก่ตัว ฉันก็เลยเริ่มศึกษาเรื่องของความรัก ฉันศึกษาแล้วและศึกษาอีก ฉันศึกษาแล้วและศึกษาอีก ทุกวันนี้ฉันก็ยังศึกษาอยู่ ให้เราฝึกเป็นคนใจกว้าง อย่าให้เราทำแค่เล็กน้อยทั้งที่เราทำได้ ให้คุณทำมากที่สุดเท่าที่ทำได้ และทำอย่างตั้งใจ ปิดกล่องยาสักครู่ก่อนหนึ่งเนาะ ฮีบรูบทที่ 4 คุณฟังฉันอยู่หรือเปล่า ตอนนี้คุณเริ่มจัดเรียงข้อมูลในสมองเข้าไปในจิตวิญญาณของคุณหรือยัง เพราะว่าพระวจนะของพระเจ้านั้น มีชีวิตและทรงพลานุภาพอยู่เสมอ มีชีวิตและทรงพลานุภาพอยู่เสมอ มีสิ่งหนึ่งที่สามารถกำจัดความตายออกจากชีวิตของเรานั่นคือการมีชีวิตทำให้มีพลัง พร้อมเสมอ กระตือรือร้นและเกิดผล คมยิ่งกว่าดาบสองคมใดๆ แทงทะลุกระทั่งจิตและวิญญาณ ตลอดข้อกระดูกและไขในกระดูก ลงไปในส่วนที่ลึกที่สุดของธรรมชาติในตัวเรา และสามารถวินิจฉัยความคิดและความมุ่งหมายในใจด้วย ฉันอยากจะถามอย่างนี้ว่า บางครั้งเวลาคุณเปิดทีวี คุณฟังฉันเทศนาเวลาเช้า คุณเคยรู้สึกไหมว่าตัวเองกำลังถูกผ่าตัดอยู่ คุณกำลังเหมือนโดนผ่าตัดในฝ่ายวิญญาณบ้างไหม ฉันรู้สึกว่าพระวจนะกำลังทำแบบนั้นกับฉันอยู่ มันไม่ได้ทำให้ฉันรู้สึกนุ่มนิ่มสบายตัว ฉันอยากจะบอกคุณว่าตอนที่ฉันเริ่มศึกษาพระวจนะอย่างจริงจัง มันแย่มาก เพราะว่าทุกอย่างที่ฉันอ่านเป็นเรื่องที่โดนกับตัวฉันหมดเลย คือทุกอย่างที่ฉันได้อ่านเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิตของฉัน ทุกคำสอนที่ฉันได้ฟังกลายเป็นคำกล่าวโทษ ฉันยังไม่เข้าใจความแตกต่างระหว่างการสำนึกผิดกับการกล่าวโทษ ดังนั้นถ้าฉันได้ฟังคำสอนเรื่องคุณพูดมากเกินไป จากนั้นฉันก็จะวางแผนฝ่ายเนื้อหนังพอละตั้งแต่พรุ่งนี้ฉันจะไม่พูดอะไรอีกเลย เวลาเดินอยู่ในบ้าน พอมีคนถามเธอเป็นอะไรฉันก็จะตอบจะเอายังไงอีกถ้าฉันพูดมากเธอก็ไม่ชอบฉันไม่พูดเธอก็ไม่ชอบอีก คุณรู้ไหมการทำตัวแบบนี้เรียกว่าคริสเตียนที่ทำตัวเป็นเด็กเป็นพวกทารก ฉันไม่เคยรู้ว่าสิ่งที่ควรพูดก็คือใช่แล้วพระเจ้าพระองค์ถูกต้องตอนนี้ลูกสำนึกผิดแล้วลูกพูดอะไรหลายอย่างที่ทำร้ายความรู้สึกของคนอื่นหลายอย่างที่ทำให้ลูกเจ็บลูกอยากจะเปลี่ยนขอให้พระองค์ทรงเปลี่ยนลูกลูกจะแสวงหาพระวจนะของพระองค์ลูกขอรับยารักษาจากพระองค์ มาเถอะฉันอยากจะบอกคุณว่าถ้าคุณลองค้นดูในพระธรรมสุภาษิต เกี่ยวกับเรื่องคำพูด คุณก็จะได้รับการรักษาในชีวิตที่ยอดเยี่ยม และคุณต้องกลับมาอาทิตย์หน้าอีกครั้งรับยานี้อีกและคุณก็รับอีกในอาทิตย์ถัดไปรับยาตัวเดิมเพิ่มอีก ใช่ไหม เอาล่ะ รู้ไหมเมื่อวานฉันทำอะไรระหว่างการประชุมฉันไปหาอะไรกินซึ่งฉันชอบอยู่แล้วแล้วฉันก็ไปอยู่ที่ร้านขายของ แล้ว ฉันก็ซื้อเสื้อผ้า ให้เพื่อนของฉันคนหนึ่งทั้งหมด7ชิ้น คืองี้ฉันไม่ได้จะบอกคุณว่าฉันเป็นคนดีแต่ฉันพยายามจะบอกคุณว่านั่นเป็นสิ่งที่ช่วยให้ตัวเองมีความสุข เอาแล้วคุณซื้ออะไรให้ตัวเองบ้างไหมแน่นอนฉันซื้อของให้ตัวเอง 2-3 ชิ้นเหมือนกัน ฉันแค่อยากจะบอกความจริงว่าฉันพบทางเดียวที่จะทำให้มีความสุขก็คือการเป็นคนที่มีจิตใจกว้างขวางและฉันจะไม่รอจนกว่าตัวเองรู้สึกอยากซะก่อนฉันจะไม่รอจนกว่าตัวเองอยากทำฉันตั้งใจจะทำแบบนั้นทุกวันเพราะฉันเสียเวลามามากพอแล้วกับความเศร้าโศกความโกรธแต่ตอนนี้ฉันจะมีความชื่นชมยินดี ฉะนั้นทุกๆวันฉันจะมาที่นี่แล้วฉันก็จะทานยาจิตใจกว้างขวาง1ช้อนเต็มๆ อ้าวมันหายไปไหนซะแล้วเนี่ยโอ้ตายละ อ่ะอยู่นี่เอง นึกว่าจะต้องวิ่งไปที่ร้านขายหนังสือไปซื้อมาเพิ่มซะละ มีใครเข้าใจที่ฉันพูดบ้างไหม ฉันขอท้าทายคุณว่าถ้าคุณเป็นคนที่เห็นแก่ตัวก็ยอมรับมันซะ มีใครเห็นแก่ตัวบ้าง ขอบคุณค่ะ มีใครบ้างที่คิดว่าคุณสมบูรณ์แบบจนไม่ต้องฟังที่ฉันพูดคืนนี้ <laughs> ว้าว พลังในพระวิญญาณ ดื่มเพื่อแก้ความขี้เกียจทานบ่อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ <laughs> ทานจนกว่าอาการจะหายไปจนหมด เติมได้ไม่อั้นคุณหมอพระเยซู โอ้โอ <laughs> สติปัญญา ทานเพื่อแก้ความโง่เขลาให้บ่อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ สนุกมากเลย เป็นไปได้ไงที่เรากลายเป็นคริสเตียนที่รู้สึกเบื่อ ฉันหมายถึงถ้าเราเข้าใจเรื่องนี้จริงๆลึกๆในใจของคุณ และมีเป้าหมายว่าฉันอยากเติบโตอยากเป็นเหมือนพระเยซู ฉันอยากจะเปลี่ยนตัวเองให้มีลักษณะเหมือนพระองค์ฉันอยากให้พระองค์ภูมิใจในตัวฉัน ฉันไม่ได้มาอยู่บนโลกนี้เพื่อให้ได้สิ่งที่ตัวเองต้องการฉันอยู่ตรงนี้เพื่อรับใช้พระเจ้าพระองค์จะกลับมาหาฉันและฉันจะรายงานชีวิตตัวเองต่อพระองค์ ได้เวลาที่เราต้องเลิกกินอาหารแบบทารกเลิกใส่ผ้าอ้อมเลิกดูดจุกนมมันถึงเวลาที่เราต้องโตขึ้นและเป็นบุรุษหรือสตรีของพระเจ้าแล้ว อย่างน้อยถ้าคุณจะไม่กินยาแล้วตั้งใจปล่อยตัวเองให้ไม่สบายอย่างนั้นต่อไป ก็ให้ยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นเลยว่าฉันยังจมอยู่ในปัญหาแบบนี้เพราะฉันไม่อยากเปลี่ยนแปลง ฉันอยากจะยกตัวอย่างให้คุณนิดนึง จำได้ไหมครั้งหนึ่งที่ฉันกับเดฟทะเลาะกันฉันโกรธเขามากคือ เขาทำร้ายความรู้สึกของฉันคุณนึกออกไหม คุณจะเดินทะลุทุกห้องในบ้านยกเว้นห้องที่พวกเขาอยู่ คุณจะไม่ยอมพูดอะไรเลยเอาแต่กัดฟัน คุณจะไม่อยากทำอาหารที่เขาชอบ หรือไม่อยากจะใส่อะไรที่เขาชอบหรืออะไรก็แล้วแต่ ฉันเคยเป็นมาก่อนเคยทำมาก่อนและไม่อยากกลับไปทำแบบนั้นอีกจากนั้น ฉันก็เลยกลับเข้าไปในห้องทำงานของฉัน ฉันลงไปที่พื้นวางพระคัมภีร์ไว้ข้างหน้าฉัน จากนั้นฉันก็นอนลงบอกว่าเอาละพระเจ้า ลูกจะไม่ยอมลุกขึ้นเด็ดขาด จนกว่าพระองค์จะประทานพระคุณให้ฉันออกจากห้องนี้ และสามารถออกไป ทำเหมือนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น ลูกจะไม่ยอมออกจากห้องนี้จนกว่าพระองค์จะประทานพระคุณให้ลูกยกโทษเขาได้ คุณรู้ไหมฉันไม่ต้องไปค้นหาพระคัมภีร์อะไรมากมายซึ่งฉันรู้อยู่แล้วว่าพระคัมภีร์เหล่านั้นอยู่ตรงไหน จากนั้นไม่นานฉันก็คิดว่ายาออกฤทธิ์แล้วล่ะ ขอบคุณพระเจ้า ที่รักคืนนี้คุณอยากดูรายการอะไรในทีวีอยากดื่มอะไรเป็นพิเศษไหม ฉันพูดได้เต็มปากเลยว่าด้วยตัวฉันเองฉันทำไม่ได้แน่นอนแต่เป็นเพราะพระคุณและฤทธิเดชในพระวจนะของพระเจ้ามันเป็นเหมือนยาสำหรับจิตวิญญาณของคุณถ้าคุณเลิกพยายามทำอะไรด้วยกำลังของคุณเองแล้วเข้าหาพระเจ้าคาดหวังให้พระวจนะทำงานในตัวคุณ โอเคสำหรับบางคนอาจต้องใช้เวลาสักพักถึงจะเข้าใจฉันยังมีเนื้อหาที่จะช่วยคุณได้ ไม่เพียงแค่การศึกษาพระวจนะ และรู้พระวจนะใคร่ครวญพระวจนะเท่านั้นแต่เราจะต้องพูดพระวจนะออกมา คุณจำเป็นต้องเข้าใจมากพอที่จะพูดพระวจนะของพระเจ้าออกมาดังๆตลอดทั้งวันเวลาที่คุณอยู่ในที่ที่สามารถทำได้พระเจ้าทรงรักฉันความบาปของฉันได้รับการยกโทษแล้วจะไม่มีความรู้สึกผิดและการกล่าวโทษอีกต่อไป ฉันคาดหวังจะเห็นสิ่งที่ดีเกิดขึ้นในวันนี้ แต่ฉันก็ได้ทำการบ้านให้คุณเรียบร้อยละเรียกมันว่าหนังสือสีม่วงเราเรียกแบบนั้นเพราะมันเป็นหนังสือสีม่วงชื่อมันคือฤทธิเดชที่ซ่อนอยู่ในการพูดพระวจนะของพระเจ้าออกเสียง เห็นไหมพวกเขามีหนังสือเล่มนี้ซึ่งมันเล็กมากฉันหมายถึง คุณผู้หญิงสามารถพกไว้ในกระเป๋าได้ด้วย คุณผู้ชายก็พกในกระเป๋าถือคุณได้หรือใส่ไว้ในช่องเก็บของในรถที่ไหนก็ได้ ซึ่งฉันแบ่งมันออกเป็น2ประเภท ที่เมื่อไรก็ตามที่คุณถูกจู่โจม <laughs> คุณก็จะมียาพร้อมในนี้เลย ความโกรธการเจิมความกังวลความกระวนกระวายสิทธิอำนาจการประนีประนอมหน้าที่ความรับผิดชอบของพลเมือง การสารภาพบาป ความมั่นใจ โอเคเราไปดูที่ฉันรู้สึกเหมือนกับว่า วันนี้ฉันไม่ค่อยมีความมั่นใจเท่าไหร่ฉันรู้สึกใจวิววิว วันนี้ฉันต้องไปสมัครงานฉันรู้สึกประหม่าเอาอย่างนี้เรามาดูกันหน่อย อยู่นี่ไง ฉันเปลี่ยนคำนามให้เป็นบุคคลที่หนึ่งสำหรับคุณละ ข้าพระองค์เข้มแข็งและกล้าหาญข้าพระองค์ไม่ตกใจหรือคล้ามกลัวเลยเพราะข้าพระองค์ไปในถิ่นฐานใดพระเยโฮวาห์พระเจ้าของข้าพระองค์ทรงสถิตกับข้าพระองค์พระเจ้าข้าข้าพระองค์ตะลุยกองทัพได้โดยพระองค์และโดยพระเจ้าของข้าพเจ้านี้ข้าพเจ้าสามารถกระโดดข้ามกำแพงได้ข้าพระองค์วางใจในพระเยโฮวาห์และข้าพระองค์กระทำความดีท่านจึงจะอาศัยอยู่ในแผ่นดินและจะได้รับการเลี้ยงดูอย่างแท้จริงข้าแต่พระเจ้าจิตใจของข้าพระองค์มั่นคงจิตใจของข้าพระองค์มั่นคงข้าพระองค์จะร้องเพลงข้าพระองค์จะร้องเพลงสดุดีด้วยจิตใจของข้าพระองค์ให้คุณรับยาตัวนี้และรับไปเรื่อยๆเรื่อยๆรับไปเรื่อยๆจนทันใดนั้นเองคุณก็จะ <laughs> ได้ยินที่ฉันพูดไหม คุณตื่นมาตอนเช้า โอ้พระเยซูโปรดช่วยลูกด้วย สันติสุข เพื่อรักษาใจที่กังวลความกระวนกระวายและหงุดหงิด ทานบ่อยที่สุดเท่าที่ต้องการจนกว่าอาการเหล่านั้นจะหายไป โอ้พระเจ้าเมตตาด้วย โอ้ฉันคิดว่ามันต้องเป็นสิ่งที่ฉันคิดอยู่แน่ในขวดสีฟ้านี่มันจะเป็นอะไรนะ <laughs> โอ้ได้โปรดเมตตาฉันว่านี่มันยาสำหรับมารซาตานแน่เลยฉันไม่กินดีกว่า <laughs> มาค่ะฟังที่ฉันพูดดีๆสิคุณจะทำยังไงถ้าคุณตื่นขึ้นมาในเช้าวันหนึ่งและรู้สึกเหมือนโดนรถบรรทุกทับอยู่ ให้คุณลุกไปหาถุงยา มีกี่คนที่คิดว่าตัวเองต้องกินยาทุกวันบ้าง โอเคแล้วมีกี่คนที่ได้กินยาแล้วจริงๆแล้วเวลาคุณลืมมันไว้คุณได้กลับไปเอาที่บ้านหรือเปล่า แล้วถ้าเกิดยาหมด คุณได้ไปหามาเพิ่มไหม คุณน่าจะรีบไปก่อนร้านยาปิดนะ <laughs> ใช่ไหมเราจะใส่ใจสุดๆกับบางสิ่งที่เราคิดว่ามันจะทำให้ความเจ็บปวดของเราหายไปฉันอยากจะขอทุกคนอย่างนี้ก็แล้วกันว่าให้เราใส่ใจสักครึ่งหนึ่งว่าจิตวิญญาณของเรากำลังถูกวางยาอยู่หรือเปล่าซึ่งมันเป็นสิ่งที่ทำให้เราทุกข์ทรมานฝ่ายเนื้อหนัง ให้เราค้นดูพระวจนะของพระเจ้าอย่างจริงจังให้เป็นเหมือนยาสำหรับจิตวิญญาณของคุณ ฟังตรงนี้ให้ดีนะ ฉันมีข้อมูลเยอะมากฉันเทศต่อได้เป็น40ตอนเลยทีเดียว ไอแซค ลีเซอร์ได้อธิบายพระธรรมอพยพบทที่15ข้อ26ว่าเงี่ยหูฟังพระบัญญัติของพระองค์และปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ของพระองค์ทุกประการเพราะเราคือพระเจ้าแพทย์ของเจ้า ใคร่ครวญพระวจนะพูดพระวจนะออกเสียง มัทธิวบทที่7ข้อ24เหตุฉะนั้นผู้ใดที่ได้ยินคำเหล่านี้ของเรา และประพฤติตาม เขาก็เปรียบเสมือน ตรงนี้บอกว่าผู้ที่มีสติปัญญา สร้างเรือนของตน ไว้บนศิลา เรามาดูข้อ 25 ฝนก็ตกและน้ำก็ไหลเชี่ยวลมก็พัดปะทะเรือนนั้นแต่เรือนไม่ได้พังลง เราไม่จำเป็นต้องเป็นเหมือนคนตัวเล็กๆที่กลัวโลกในยุคที่เราอาศัยอยู่ ถ้าเราสร้างบ้านไว้บนศิลา แต่เรือนไม่ได้พังลงเพราะว่ารากตั้งอยู่บนศิลา ผู้ที่ได้ยินคำเหล่านี้ของเราและไม่ประพฤติตามเล่า เขาก็เปรียบเสมือน ผู้ที่โง่เขลาสร้างเรือนของตนไว้บนทราย ข้อถัดไป ฝนก็ตกและน้ำก็ไหลเชี่ยวลมก็ปะทะเรือนนั้นเรือนนั้นก็พังทลายลงและการซึ่งพังทลายนั้นก็ใหญ่ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีลูกหมู3ตัว ลูกหมูตัวแรกสร้างบ้านด้วยฟางข้าวลูกหมูตัวที่สองสร้างบ้านของมันจากกิ่งไม้ ทั้งสองตัวสร้างบ้านเสร็จอย่างรวดเร็ว เร็วมาก ทั้งข้างนอกและข้างในนมัสการ45นาทีพอไม่อยากอยู่ต่อนานกว่านั้น ร้องเพลง2เพลงเทศนาสัก15นาทีพอเอาละเสร็จหน้าที่ของฉันละไปกันเถอะเร็วๆหน่อย ต้องรีบไปแมคโดนัลล์ พวกมันสร้างบ้านเสร็จเร็วมากหลังจากนั้นพวกมันก็ร้องเพลงและเต้นรำทั้งวันเพราะพวกมันขี้เกียจทำงาน ลูกหมูตัวที่3ทำงานหนักทั้งวันและสร้างบ้านด้วยอิฐ แล้วก็มีหมาป่าตัวใหญ่ที่ดุร้ายมันเห็นหมู2ตัว กำลังเต้นรำเล่นอย่างสนุกมันก็คิดว่ามันจะเป็นเนื้อที่นุ่มลิ้นสักขนาดไหนเนี่ย หมาป่าไล่ล่าหมูน้อย2ตัวนั้นพวกมันวิ่งไปซ่อนตัวในบ้านของตัวเองหมาป่าจอมดุร้ายไปที่บ้านหลังแรกมันหายใจลึกๆจากนั้นมันก็เป่าบ้านหลังนั้นจนพังลง หมูน้อยตัวแรกกลัวมากจึงวิ่งไปที่บ้านหมูน้อยตัวที่2ที่สร้างจากกิ่งไม้เมื่อหมาป่ามาถึงบ้านหลังนี้มันก็หายใจลึกๆเข้าอีกครั้งหนึ่งแล้วมันก็เป่าจนบ้านพังลง คราวนี้หมูสองตัวกลัวจนทนไม่ไหวแล้วมันวิ่งไปยังบ้านของหมูตัวที่3ที่สร้างจากอิฐหมาป่าผู้โหดร้ายพยายามหายใจเข้าลึกๆแล้วมันก็เป่าบ้านให้พังลงอีกแต่มันทำไม่สำเร็จ มันพยายามอยู่หลายชั่วโมงแต่บ้านหลังนั้นแข็งแรงมากหมูน้อยทั้ง3ตัวจึงปลอดภัยภายในบ้าน แล้วหมาป่าก็พยายามเข้ามาทางปล่องไฟหมูตัวที่3ก็ไปต้มน้ำวางใต้ปล่องไฟเมื่อหมาป่าตกลงไปในหม้อน้ำนั้นมันก็ตาย หมูน้อย2ตัวรู้สึกเสียใจที่ตัวเองช่างขี้เกียจเหลือเกินพวกมันจึงสร้างบ้านใหม่จากอิฐแล้วพวกมันก็ได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขตลอดไป วิวรณ์บทที่19เริ่มต้นจากข้อ11ฉันได้อ่านตอนที่ฉันศึกษาพระวจนะฉันอยากจะลุกขึ้นตัวตรงในห้องนอนที่โรงแรมและตะโกนออกมาเสียงดัง แล้วข้าพเจ้าก็ได้เห็นสวรรค์เปิดออก และดูเถิดมีม้าขาวตัวหนึ่งปรากฏตัวพระองค์ผู้ทรงม้านั้นมีนามว่าสัตย์ซื่อและสัตย์จริงที่ได้รับการไว้วางใจซื่อสัตย์ไม่มีวันเสื่อมคลาย มั่นคงพระองค์ทรงพิพากษาและทรงกระทำสงครามด้วยความเป็นธรรมประเสริฐยุติธรรมและซื่อตรง พระเนตรของพระองค์ดุจเปลวไฟ และบนพระเศียรของพระองค์มีมงกุฎหลายอันและรัดเกล้าและพระองค์ทรงมีพระนามจารึกไว้ซึ่งไม่มีผู้ใดรู้จักเลยนอกจากพระองค์เอง พระองค์ทรงฉลองพระองค์ที่จุ่มเลือดและพระนามที่เรียกพระองค์นั้นก็คือพระวาทะของพระเจ้า พระวาทะของพระเจ้า พระวาทะของพระเจ้า และพระนามที่เรียกพระองค์นั้นคือ พระวาทะของพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ และพระวาทะ ได้ทรงบังเกิด เป็นมนุษย์ และทรงอยู่ท่ามกลางเรา แล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ได้เจิม ผู้ที่เขียนหนังสือที่เราเรียกว่าพระคัมภีร์ หนังสือซึ่งไม่มีใครสามารถทำลายให้หมดสิ้นไปได้ พวกเขาเก็บล็อกไว้เป็นเวลานานช่วงนั้นถูกเรียกว่ายุคมืด ไม่สงสัยเลยว่าทำไมเขาถึงเรียกเป็นยุคมืดเพราะว่าพวกเขาได้ซ่อนแสงสว่างของโลกนี้ไว้ เหมือนที่พระเจ้าได้ทำตลอดมานั่นก็คือพระองค์ทรงทำให้มันแตกออก <laughs> พระองค์ทำให้มันแตกออกพระเจ้าจะทำให้สังคมที่เราอาศัยอยู่นี้แตกออกเช่นกัน เพราะไม่มีใครสามารถกำจัดพระเจ้าได้ คุณไม่มีทางกำจัดพระเจ้าออกจากโรงเรียนได้คุณไม่มีทางกำจัดพระองค์ออกจากที่ไหนทั้งสิ้นเพราะว่าพระเจ้าทรงเป็นเจ้าของทุกสิ่งและทรงเป็นทุกสิ่ง ส่วนตัวฉันเองฉันได้ตัดสินใจแล้ว ว่าฉันจะรักพระวจนะและใช้ชีวิตตามพระวจนะ ฉันจะกินพระวจนะฉันจะใคร่ครวญพระวจนะฉันจะศึกษาพระวจนะและฉันจะพูดพระวจนะเพราะนี่เป็นยาที่ฉันต้องการเพื่อรักษาพิษในจิตวิญญาณของฉันและนั่นก็เป็นสิ่งที่คุณต้องการเช่นกันให้ยานั้นเข้าไปรักษาพิษในจิตวิญญาณของคุณด้วย มาค่ะให้เราปฏิญาณกับตัวเองที่จะรักพระวจนะอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน